สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขามีอาชีพขับรถขนอ้อย ปรากฏว่าเกิดทะเลาะกันมีปากเสียงกันในรถ แล้วฝ่ายสามีเอามีดจ้วงแทงภรรยานะพี่อุ๋ย เสร็จแล้วพอจังหวะจ้วงแทงภรรยาก็เลยร่วงค่ะ ตกลงจากรถ ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เสียชีวิตนะคะ ก่อนที่ต่อมาจะมีคนไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย ตอนนอนหายใจรวยรินแล้ว สุดท้ายเธอตายค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ หลังจากก่อเหตุแล้วสามีคนนี้เนี่ยขับรถบรรทุกหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปเลยค่ะ จุดเกิดเหตุนี้คือบริเวณลานอ้อยนะคะ เป็นพื้นที่บ้านป่าคาในอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุ แล้วไปพบกับร่างของนางสุกัญญาบุรพันธ์อายุ 30 ปี เป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สภาพของเธอเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณศีรษะ แล้วก็หลังอีกหลายแผล เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนไปถึงเธอเนี่ยหายใจรวยรินแล้วนะคะ กู้ภัยก็เลยรีบปฐมพยาบาล แต่อาการสาหัสมากค่ะ ส่งโรงพยาบาลปรากฏเธอเสียชีวิตนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วง 10 โมงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมานี่เอง คนก่อเหตุไม่ใช่ใครค่ะ เป็นสามีของตัวสุกัญญาเอง สามีคือนายสุภาพบุรพันธ์อายุ 51 ปี หลังก่อเหตุ นายสุภาพขับรถพ่วง 18 ล้อที่บรรทุกอ้อยนั่นแหละค่ะ หลบหนีไป แต่สุดท้ายตำรวจมีการวอสกัดกันนะคะ แล้วไปจับตัวเขาได้ตรงเขตเทศบาลศรีบุญเรือง ซึ่งห่างจากจุดที่ไปเจอศพของภรรยาเขาประมาณ 13 กิโล ตอนตำรวจไปสกัดจับได้ก็ไปเจอมีดตัดอ้อยด้วยที่เจ้าตัวใช้ก่อเหตุ ยาวสัก 30 เซนติเมตรนะคะ ทีมข่าวของเราบอกว่าได้กล้องวงจรปิดมาด้วยกันทั้งหมด 3 มุม มันจะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้นะคะที่เกิดเหตุ ตอนประมาณ 10:25 น.คุณผู้ชมดูตาม รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อที่ขนอ้อยคันนี้นี่แหละค่ะ โดยตัวสามีนายสุภาพเนี่ยเป็นคนขับ ภาพนี้คือเขาขับหนีออกจากจุดเกิดเหตุหลังจากก่อเหตุแล้ว แล้วมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอศรีบุญเรือง จากนั้น 10:43 น.ไปดูค่ะ จะเห็นนะคะมีรถกู้ภัยเปิดเสียงไซเรนแล้ว ขับมุ่งหน้าย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเหตุ เพื่อไปช่วยเหลือภรรยาของเขาก็คือสุกัญญา ที่บาดเจ็บสาหัสนะคะ หลังจากโดนแทงค่ะ และนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล อีกวงจรปิดหนึ่งคุณผู้ชมดู 10:51 น.ภาพต่อมาจะเป็นบนถนนทางหลวงหมายเลข 228 เขตอำเภอศรีบุญเรือง จะพบเห็นว่าจังหวะนี้ รถมอเตอร์ไซค์สายตรวจด้านหน้าเห็นไหมคะ ไปดักแล้วค่ะ ไปดักรถบรรทุกพ่วงของนายสุภาพ แล้วมีกระบะของตำรวจอีกหนึ่งคัน ขับตามปรากฏ เปิดเสียงไซเรน แล้วบอกให้สุภาพจอดรถพ่วง เขาจอดไหมดูนาทีนี้หน่อยค่ะ สุดท้ายเจ้าตัวจอดนะคะเพราะตำรวจกดดันบอกให้เขาเนี่ยลงจากรถมาตำรวจเลยล็อกตัวทันทีค่ะแล้วก็ไปค้นอาวุธตามตัวเขาเนี่ยไม่เจออะไรนะคะแต่ว่าเจออาวุธมีดเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ภายในรถ ก็เลยนำตัวสามีรายนี้ขึ้นรถกระบะตำรวจค่ะแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี หลังจากนั้นค่ะตำรวจคุมตัวนายสุภาพสามีรายนี้ไปชี้จุดเกิดเหตุ ก่อนที่จะนำตัวมาที่โรงพักศรีบุญเรืองนะคะให้เจ้าตัวเนี่ยสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องขัง แล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำ เขาก็ดูไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดแต่อย่างใดค่ะ ทีมข่าวเราเนี่ยก็เลยพยายามสอบถามถึงแรงจูงใจว่าทำไมถึงไปทำร้ายภรรยาจนตาย เจ้าตัวบอกมันมีหลายเรื่องนี่ อย่างที่บอกไงว่าหน้าตาเขาดูไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดแต่อย่างใดเห็นไหมคะ เขาบอกมาหลายเรื่อง มันมีเรื่องชู้สาวด้วยแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยแอบนอกใจผมหลายครั้งแต่คุณผู้ชมอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนตายด้วยนะคะเพราะเธอเสียชีวิตแล้วนะพูดอะไรไม่ได้นะนี่เป็นคำกล่าวอ้างของสามีรายนี้ แล้วเขาบอกต่อว่าก่อนเกิดเหตุผมมีปากเสียงกันในรถ ภรรยาผมนั่นแหละมาตบหัวผมก่อนผมโมโหสิก็เลยเอามีดตัดอ้อยที่ผมพกติดมาในรถแทงภรรยาผมไปหลายต่อหลายครั้ง รับสารภาพกับตำรวจอีกว่าช่วงเช้าเสพยาบ้าไป2 เม็ด พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็กลัวความผิดก็เลยหนีไปไม่มีจุดหมายไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนจนถูกจับตัวได้ค่ะ
พี่สุภาพทะเลาะกันเรื่องเงินหรือว่าเรื่องชู้ครับพี่
หลายเรื่องครับ
หลายเรื่องเรื่องเงินด้วยไหม
แล้วทำไมถึงเราแบบว่า
ครับเรื่องเงินด้วยครับ
เรื่องเงินแล้วเขามีชู้เหรอหรือยังไง
เรื่องเงินด้วย
ประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อพี่จับได้เหรอฮะ
แล้วที่เขาทะเลาะกันก่อนไหมพี่บนรถ
ทะเลาะกันอยู่
อ่า
บ่อยๆนะครับ
ครับเขาจะทำร้ายพี่ก่อนเหรอครับ
บ่อย
ครับก็ตบผมก่อนครับผมบันดาลโทสะครับ
อ๋อ คบกันมานานหรือยังครับ
โอ้อยู่กันมาเป็น10 ปีแล้ว
เจ้าตัวอ้างบันดาลโทสะนะคะก็เลยเนี่ยก่อเหตุแบบนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่กินกับภรรยามาเป็น10 ปีแล้วค่ะ รถบรรทุกคันที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะตำรวจก็เลยไปตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานนะคะไปเห็นนะว่ามันมีรอยเลือดเต็มเบาะเลยโดยเฉพาะบริเวณคอนโซลหน้ารถแล้วก็ตรงประตูรถด้วยตรวจลายนิ้วมือที่รถแล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุด้วยค่ะแล้วเชิญพยานที่เหตุการณ์ไปสอบปากคำซึ่งพยานคนนี้ก็คือนายสุพันธ์ชัยโยธาอายุ45 ปีเป็นคนขับรถบรรทุกอ้อยเหมือนกันบอกว่าตอนเกิดเหตุผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยก็เลยรีบวิ่งไปตรงรถบรรทุกคันนั้นนั่นแหละแล้วตอนนั้นนะคะก็เห็นฝ่ายหญิงก็เปิดประตูฝั่งคนขับแล้วก็ทิ้งตัวลงพื้นเขาก็คงจะบาดเจ็บความสูงจากตัวรถบรรทุกเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะถ้าจากรถถึงพื้นเนี่ยความสูงก็สักเมตรเศษๆค่ะแล้วสภาพของผู้หญิงเนี่ยคือเลือดอาบหน้าเลยส่วนคนก่อเหตุเขาก็นั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังคนขับและอาศัยช่วงชุลมุนเขาก็ขับรถบรรทุกหนีไป ส่วนตัวถามว่ารู้จักกับสองสามีภรรยาไหมรู้นะแต่ว่ารู้จักได้แค่ประมาณ2 สัปดาห์เพราะว่าขับรถบรรทุกมารับอ้อยที่เดียวกันผมเห็นทั้งคู่เขาก็ใช้ชีวิตกินนอนอยู่บนรถบรรทุกเป็นหลักนั่นแหละที่ผ่านมาก็เคยเห็นเขาทะเลาะกันบ้างแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากถ้าให้พูดแบบทั่วไปก็ตามประสาผัวเมียคนเขาก็ทะเลาะกันอยู่แล้ว ในขณะที่คนงานขนอ้อยคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ชื่อนายไพรวันชำนาญพลอายุ 48 ปีคนนี้บอกนะบอกว่า ตอนนั้นผมเองได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเหมือนกันนะแต่ตอนที่ผมมาถึงเนี่ยผมเห็นฝ่ายหญิงเขาตกลงมาจากรถแล้วสภาพก็เลือดอาบเลยแต่เขายังไม่ได้ตายนะตอนนั้นเขามีสติแต่เขาพูดไม่ได้ก็เลยรีบบอกให้กู้ภัยเนี่ยมาช่วยเหลือผมเป็นคนแจ้งเองไม่รู้หรอกว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะผมก็เพิ่งจะรู้จักทั้งคู่ไม่นานคนก่อเหตุสามีเขาเป็นคนขับรถบรรทุกอ้อยที่มาจากที่อื่นไม่ใช่คนในพื้นที่ค่ะ
ครับเปิดประตูออกเพื่อจะให้ผู้หญิงลงมาก็ เขาก็กระโดดกระโจนลงรถเลย
ผู้หญิงกระโจมลงรถเองแล้วผู้ชายก็ขับรถหนี
ครับ ครับ
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเขาแทงกันนะพี่ในรถอ่ะ
มีคนบอก
มีคนบอกแสดงว่ามันมีเสียงทะเลาะกันมาจากในรถใช่ไหม
เขานั่งอยู่ฝั่งขวามือ
ครับ
ตรงคนขับ
พอหันไปเห็นรถคันนี้แหละผมเห็นเหมือนหน้าจะเต็มไปด้วยเลือดแล้วกวักเรียกประมาณขอเรียก
อ่า อ่าฮะ
กวักมือเรียกจากในรถ
ครับครับ
เห็นผ่านกระจก
แล้วเขาทิ้งตัวเลยไหมพี่ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเห็นนั่งอยู่ทั้งรถอยู่ครับ
อ่าแล้วผู้ชายล่ะครับพี่
ผู้ชายน่าจะนั่งอยู่ด้านหลังครับก็เลยจะตะโกนว่าอย่าเห็นนังกันเด้ออย่าเห็นนังกันเด้อประมาณนะครับ
อืม
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเฮ็ดกันประมาณนั้น
ครับ
นี่ก็เป็นคำให้การนะคะแล้วก็บอกเล่าของคนงานขนอ้อยกับคนขับรถบรรทุกอ้อยนะคะทีมข่าวของเราเนี่ยไปตรงลานอ้อยจุดเกิดเหตุด้วยค่ะคุณผู้ชมคะไปเจอคราบเลือดที่หยดลงบนอยู่บนพื้นดินก็คงจะเป็นเลือดของทางด้านนางสุกัญญาคนตายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับพ่อค้าที่ขายอาหารตามสั่งในพื้นที่ด้วยนะเขาเล่าแบบนี้บอกว่าโอ้สองสามีภรรยาคู่นี้เขาขับรถบรรทุกมาจอดลานอ้อยเห็นเขามากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเขาก็นอนกันในรถนั่นแหละนอนกินกันอยู่ในนั้นตอนเช้าได้ยินเสียงฝั่งผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเห็นมีคนงานวิ่งเข้าไปดูแล้วก็จะช่วยและปกติทั้งคู่เนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำที่ร้านฝั่งคนเป็นสามีเขาจะนิ่งๆไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แต่ภรรยาเนี่ยจะพูดเสียงดังกว่าแล้วก็ดูแล้วจะจู้จี้จุกจิกกับสามีอยู่เหมือนกันนะ โดยทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานเพราะเห็นว่าเป็นรถเสริมไม่ใช่บริษัทไม่ใช่รถของบริษัทต้นสังกัดเท่าที่พ่อค้าบอกนะเท่าที่สังเกตไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันรุนแรงเลยเห็นรอบนี้ก็ตกใจเหมือนกันถึงขั้นฆ่ากันตาย ทางคดีค่ะตำรวจสภ.ศรีบุญเรืองแจ้งข้อหาตัวสามีรายนี้นายสุภาพฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาเรื่องของเสพยาเสพติดด้วยเพราะเจ้าตัวรับสารภาพเองว่าเสพยาบ้ามาก่อน2 เม็ดนะคะและเดี๋ยวคุมตัวเนี่ยฝากขังตามขั้นตอน เราไปคุยกับครอบครัวของคนตายก็คือนางสุกัญญานะคุณผู้ชมที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ป้าเขาบอกแบบนี้ บอกโอ้สุกัญญาเนี่ยคนตายเขาเป็นคนดีนะเขารักครอบครัว รักพี่รักน้องมาก พึ่งเนี่ยมาคบหากับสามีคนนี้ก็เห็นว่าโอ้เขารักสามีเขามากเลย คนก่อเหตุอ่ะเคยนะคนในครอบครัวก็เตือนแล้วไม่เห็นมีใครฟัง แล้วสุกัญญาก็ไม่เคยฟัง ก็เลยต้องปล่อยให้เขาเนี่ยไปอยู่กินกันก็อยู่กินกันมานานแล้ว แต่ที่ผ่านมาก็ยังโทรคุยกับสุกัญญาอยู่เสมอ ไม่คิดจริงๆ ว่าจะอนาถมาถูกสามีฆ่าตาย ฝากบอกนะนายสุภาพคนก่อเหตุไม่ต้องมาขอโทษครอบครัวเพราะไม่มีใครให้อภัยค่ะ
บ่อยากให้มาขอโทษเลย ขอโทษแล้วก็สิเฮ็ดจังไดล่ะค่ะ
อืม อืม
บ่อยากให้มาขอโทษเลยเพราะว่า บ่ให้อภัยอีก
อืม
เพราะว่าหลานเจ้าของนี่เฮ็ดดีนำจนว่าแม่ซุ่มเลี้ยงมานี่ล่ะมีแต่อยากไปแต่นำผัว ก็บอกอยู่ว่าคันฮักผัวก็แม่ก็พี่ก็น้องก็ไปโลด ก็ว่าผัวเจ้าของแม่ก็บ่ได้ว่า
ขอขมาให้มันตายตกนรกบ่ต้องผุดบ่ต้องเกิดเลย
เขาก็เลยตัดสินใจไปจังซี่ล่ะถ้าไปแม่ก็ให้นำ
บ่อยากเห็นฮอดหน้ามัน
ยังไงแน่บ่ครับ
เป็นคนน่ารักร่าเริงคนฮักหลาย
อ
เป็นืคนดีนิสัยดี
ม อืมแล้วกับพี่กับน้องนี่
กับพี่กับพ้องก็ฮักพี่ฮักน้อง
นิสัยดีมันก็บ่เถียงผู้ใด
อืม อืม
รักพี่รักน้องเป็นคนนิสัยดีใจบุญสุนทาน
อืม
เป็นเด็กน้อยก็ฮักบ่คิดว่าสิตายบ่คิดว่า
บ่คิดว่าสิเป็นจั่ง
สิถูกผู้ใดทำร้ายได้